EGG Digital Present EGG Mobile Marketing Tips ตอน EGG CRM Platform
หากแบรนด์ของคุณกำลังมองหาเครื่องมือรักษาฐานลูกค้าและเพิ่มฐานลูกค้าใหม่
หากแบรนด์ของคุณกำลังมองหาเครื่องมือที่จะมาช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการทำการตลาด วันนี้ EGG Digital มีโซลูชันที่จะมาช่วยให้แบรนด์สามารถทำการตลาดในยุคดิจิทัลได้อย่างง่ายยิ่งขึ้น จะเป็นโซลูชันอะไรนั้น ไปติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะตาลค่ะ
สวัสดีค่ะ จิมมี่ค่ะ พวกเรา Digital Consultant จาก
EGG Digital ค่ะ
วันนี้เราสองคนมีโซลูชันที่จะมาช่วยให้การบริหารความสัมพันธ์กับลูกค้า และการทำแคมเปญทางการตลาดให้เป็นเรื่องง่ายมากยิ่งขึ้นค่ะ
ใช่แล้วค่ะ โซลูชันนั้นคือ EGG CRM ของเรานั่นเองค่ะ EGG CRM Platform คือระบบสะสมคะแนนเพื่อให้เกิดการซื้อซ้ำและส่งเสริมความสัมพันธ์ให้กับทางแบรนด์และทางลูกค้าได้ในระยะยาวค่ะ ซึ่ง EGG CRM Platform ของทางเราจะเป็น Full Loop CRM Ecosystem ด้วยค่ะ
เอ๊ะแล้วแพลตฟอร์มของเราเป็น Full Loop ซี อาร์ เอ็ม Ecosystem ยังไงนะ เดี๋ยวจิมจะมาอธิบาย User Journey ของเราเพื่อให้ทุกคนได้เข้าใจและเห็นภาพมันมากยิ่งขึ้นนะคะ ซึ่ง User Journey ของเราจะแบ่งออกเป็น สอง ส่วนค่ะ เริ่มจาก หนึ่ง ระบบ Front End หน้าบ้านสำหรับลูกค้า และ สอง ระบบ Back End หรือระบบการจัดการหลังบ้านสำหรับแบรนด์ค่ะ เริ่มจากระบบ Front End หน้าบ้าน ได้แก่ หนึ่ง การลงทะเบียน สอง สะสมแต้มสาม แลกของรางวัล และสุดท้ายค่ะ อันที่สี่ ระบบ e-commerce ค่ะ
EGG CRM Back Office ถูกออกแบบมาให้ใช้งานอย่างง่ายที่สุด โดยทางแบรนด์สามารถกำหนดเงื่อนไขของแคมเปญและระยะเวลาในการสะสมคะแนนได้เองค่ะ ทั้งนี้เรายังมี Real Time Report ที่ช่วยให้ทางแบรนด์สามารถประมวลผลข้อมูลของแคมเปญในรูปแบบรายวันอีกด้วยค่ะ
เรามาดูในส่วนของ Smart Report กันบ้างนะคะ ในส่วนนี้จะช่วยให้นักการตลาดสามารถติดตามพฤติกรรมของลูกค้าในแคมเปญนั้นๆ และช่วยให้การวัดผลของแคมเปญเป็นเรื่องง่ายดายมากยิ่งขึ้นเลยค่ะ ยกตัวอย่างเช่น หากสินค้าของเราเป็นผลิตภัณฑ์ประเภทเครื่องดื่ม เราก็สามารถวัดผลได้ว่าเครื่องดื่มสูตรไหน มีผู้บริโภคมาแลกแต้มมากที่สุด และผู้บริโภคกลุ่มนั้นเป็นเพศไหน อายุเท่าไหร่ หรือแม้กระทั่งรู้ได้ว่าอยู่ภูมิภาคไหนของประเทศไทยนั่นเองค่ะ
ใช่แล้วค่ะ แล้วข้อมูลที่จิมมี่ได้มีการอธิบายไปนะคะ ทางแบรนด์สามารถนำข้อมูลพวกนี้ไปทำการตลาดได้ยังไงบ้าง เริ่มจากข้อแรกกันเลยนะคะ เราสามารถนำข้อมูลพวกนี้ไปวิเคราะห์ทางการตลาดได้ค่ะ สอง ค่ะ เราสามารถนำข้อมูลพวกนี้ค่ะมาพัฒนาแล้วก่อให้เกิดเป็น New Product Development ให้กับทางแบรนด์ได้ค่ะ สาม ทางแบรนด์สามารถนำข้อมูลมาปรับปรุงธุรกิจ วางแผนการขยายยอดขายในอนาคตได้อีกด้วยค่ะ เช่น เราควรทำแคมเปญในช่วงไหนเพื่อที่จะตอบโจทย์ลูกค้าของเราให้ได้มากที่สุดเป็นต้นค่ะ
เอ๊ะเมื่อเรามีข้อมูลลูกค้าเยอะแยะมากมายขนาดนี้แล้วอะค่ะ นอกจากจะเอาข้อมูลไปวิเคราะห์และพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ๆแล้ว ข้อมูลเหล่านี้เราเอาไปใช้ประโยชน์ทางอื่นได้อีกไหมอะคะพี่ตาล
ได้สิคะจิมมี่ ทางแบรนด์นะคะ สามารถนำข้อมูลพวกนี้ค่ะ ไปต่อยอดในรูปแบบของ personalized marketing ได้อีกด้วยค่ะ อย่างเช่นการทำ เอส เอ็ม เอส อี ดี เอ็ม หรือแม้กระทั่งทำ Line Push Message ค่ะ
เนื่องจาก EGG Digital เราเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการทำ Mobile Marketing มามากกว่า ห้า ปี ทางเราจึงเข้าใจดีถึงการวางระบบ ซี อาร์ เอ็ม Platform ที่ตอบสนองและเป็นมิตรต่อลูกค้าค่ะ ทาง EGG Digital นะคะ ได้มีการวาง Registration Channel ให้กับทางแบรนด์ในหลากหลายช่องทาง เพื่อเป็นการโปรโมทแคมเปญ ไม่ว่าจะเป็นการสแกน คิว อาร์ Code การคลิกลิงก์จาก เอส เอ็ม เอส หรือการคลิกลิงก์จาก ไลน์ ค่ะ
มากไปกว่านั้นนะคะ แพลตฟอร์มของเราค่ะ เป็นรูปแบบของ Mobile and User Friendly โดยการใช้ดีไซน์แพลตฟอร์มแบบ Responsive Website Design ซึ่งข้อดีคือไม่ว่าคุณจะใช้โทรศัพท์แท็บเล็ต คอมพิวเตอร์ หรือโน้ตบุ๊กใดๆ ก็สามารถเข้าถึงหน้าจอแสดงผลของเราได้ค่ะ ต้องบอกว่า Responsive Website มีข้อได้เปรียบเป็นอย่างมากเลยค่ะ โดย Responsive Website จะช่วยให้ทางผู้บริโภคไม่จำเป็นที่จะต้องดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเข้ามายังมือถือค่ะ
เห็นไหมล่ะคะ ต้องบอกเลยว่า Responsive Website นั้นจะเป็นตัวหนึ่งที่สามารถช่วยให้แบรนด์ประหยัดต้นทุนในการลงทุนการทำ ซี อาร์ เอ็ม Platform ได้เป็นอย่างมากเลยล่ะค่ะ เนื่องจากราคาที่ถูกกว่าการสร้างแอปพลิเคชันแบบครึ่งต่อครึ่งเลยทีเดียว และนี่ก็คือเหตุผลที่แบรนด์ชั้นนำต่างๆ ไว้วางใจเลือกใช้บริการ EGG ซี อาร์ เอ็ม ของเรา ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจแบบไหน เราตอบโจทย์ทุกความต้องการของคุณลูกค้าแน่นอนค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะ เราสองคนหวังว่าจะทำให้ทางแบรนด์และนักการตลาดได้รู้และเข้าใจเกี่ยวกับ EGG ซี อาร์ เอ็ม Platform รวมไปถึงประโยชน์มากมายจากการใช้บริการของเราค่ะ
หากลูกค้าท่านใดสนใจหรือต้องการสอบถามเพิ่มเติม สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ
แต่เดี๋ยวก่อน ตอนนี้เรามีโปรโมชั่นพิเศษรอทุกคนอยู่นะคะ
จิมมี่กับพี่ตาลรอให้คำปรึกษาลูกค้าทุกท่านอยู่นะคะสำหรับวันนี้พวกเราสองคนขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ